พุ่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆเลยครับ มันให้แบบจุใจอีหลี พริกสด <laughs> กับพริกสดพี่น้องโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่สู่คนครับพี่น้องมาเมื่อนี้ผมได้ ส้มหนังงัว ส้มเอ็นงัวก็กินแล้วส้มหมูกินแล้วส้ม เออ เล่นอันนี้ผมยังไม่เคยกินหนังพี่น้อง หนังเค็มไหมพี่น้องเคยเห็นบ่หนังเค็มงัวไหมครับนี่นี่นี่ แต่เพิ่นบ่ได้ไปไปเฮ็ดหนังเค็มมาเพิ่นแต่ว่ามันคล้ายๆกับหนังเค็ม นี่เป็นหนังเป็นส่วนหนังเลยของงัวพี่น้อง บ่แม่นเอ็นนะเทื่อแรกเมื่อวานไปตลาดไปเห็นนั่นผู้ปกครองเอิ้นว่าผู้ปกครองเนาะเป็นแม่ของนักเรียนของของครูดาครับเพิ่นขายอยู่ตลาด ก็เลยอุดหนุนเพิ่นมา ซิมเบิ่ง มาพี่น้อง กับข้าวเหนียว คือเก่าครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งใหม่ๆพริกสด <laughs> กับพริกสดพี่น้องโอ้โห มาเป็นต้น เอา สดจังใด นี่ สดสำใดพี่น้องสดสำใดเจ้าว่า เดี๋ยวพี่น้องบ่เชื่อว่ากินพริกสด บ่เป็นหยังดอก ไอ้ตัดหญ้าข้าง ข้างบ้านบัดนี้งานี่มันมันหักพี่น้องก็เลยเอามากินเลย มา อืม บ่เหนียวมั้ง ผมคิดว่าผมคิดว่าหนังมันจะเหนียวก็ยัง หนังเค็มที่เขา เอามากีแล้วก็มาทุบไปน้อง โอ้นุ่ม นุ่มบ่เหนียวบ่หยาบ ส้มกำลังดีพร้อม บ่ส้มแห้ง โอ้ตอนใหญ่ ได้หลายพร้อมมันพี่น้อง อันนี้มันส้มผักกาด ผมซื้อมาใส่ต่างหาก อื้อหือ ผมเริ่มสิมักกิน <coughs> กินข้าวกับส้มกับหยังอะไรล่ะพี่น้อง ตะกี้บ่ค่อยมักปานใด ทุกมื้อนี้กินดูหลายกันเนาะ เริ่มแซ่บเสยบัดนี้ หนัง หนังวัวตัวใหญ่ๆเลย อุ๊ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ หนังวัว หนังวัวตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อื้อหือ พริกสด พริกสด เดี๋ยวบังพี่บังน้อง วางไว้นี่ดีกว่านี้เห็นอยู่ดอก มาเด้อพี่น้อง แต่งข้าวแต่งปลามากินน้ำไส้ละ มันได้ส้มเอ็นงัวมาฝาก อู้ อื้อหือ แซ่บ ข้างใต้จะเป็นส้มผักกาด <coughs> เผ็ดอยู่ตัวพริกอัน เขียวๆอ่อนๆนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยบ่แม่นน้อยๆเลยครับ มันให้แบบจุใจอีหลี ราคาก็บ่แพงพร้อม แซ่บ แซ่บบ่อั่น ลื่นกันกับอั่นเอ็นงัวเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> สี่ห่อนี่พี่น้องซื้อมาเนี่ย ได้หลายแฮงเต็มพาข้าว เต็มถาดเต็มพาข้าวเลย แต่ละตอนมันบ่เฮ็ดตอนน้อยเลย <laughs> มีแต่ตอนใหญ่ๆ โอ้ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่เรื่องกับ ส้มเอ็นงัว นี่เป็นหนังพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้คันผมกินมั่วม่าม กินบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเพราะว่า ใส่มือกินพี่น้องข้าวเหนียวเนาะ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ได้เด้อครับผม มื้อนี้ได้ เมนูส้มมาเก่าเริ่มสิติดใจแล้ว แล้วก็แจ่วพี่น้อง แจ่วตำเองแจ่วพริกสด ตำใส่กับปลาแดกบักนาวโอ้แซ่บกินข้าวเหนียวร้อนๆแกล้มกับ หนังงัวครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับส้มหนังงัวเจอกันคลิปหน้าครับมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ชายหล่าเด้อครับสวัสดีครับผม